ต่างๆก็นำขบวนโดยท่าน
นายอำเภอมาอยู่เกาะ
นายอำเภอ ใช่ครับและก็ส่วนป้ายต่างๆก็เอาจากท้องถิ่นธรรมชาตินะครับซึ่งเราสนองนโยบายของชุมชนนะครับนี่ก็คือการแต่งกายชุดสมัยโบราณก็คือแหล่งกำเนิดของกริชใหญ่ที่สุดในจังหวัดปัตตานีนะครับ
ในโลกด้วย
ใช่นะครับ ต่อไปก็เป็นนกเงือกนะครับนกเงือกนะครับนี่คือภาพจำลองนะครับ
นกเงือกนี้ไม่กินข้าวนะครับไม่กินอาหาร ครับ
นกเงือกในประเทศไทยมีไม่กี่แห่งนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออำเภอกระเพาะช่วยตบมือให้กับอำเภอกระเพาะหน่อยนะครับ
โอ้โห ว้าวว้าวว้า
แล้วก็มีข้างในนะครับมีผู้นำ
ว
มีทั้งอส และก็นกนะครับโชว์กระหางหน่อยนะครับขยับปีกด้วยนะครับคนสวย และก็ข้างในนะครับมีทั้งอสและก็หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับ
คืออะไรคะข้างหลังคืออะไรคะ
ก็คือแหล่งภูเขาบูโดเป็นที่อยู่ของนกเงือกนะครับ
เดี๋ยว
ส่วนต้นไม้ก็จะเป็นโพรงที่นกเงือกทำรังอยู่นะครับ
เราเข้าใจว่ากบเดินได้
อ๋อ
นั่นภูเขาบูโดเหรอคะ
คื อเราให้หลากหลายความ
นะคะแล้วก็นำโดยนะคะก็จะมีทีมงานของเรารวมข้าม ตอนนี้ลำดับต่อไปนะคะก็เป็นขบวนใช่ค่ะ
ในอำเภอหล่อคุณนายสวย
ขบวนแสดงอัตลักษณ์นะคะนำโดยท่านนายอำเภอของเรานายเอกสิทธิ์สองเมืองนะคะพร้อมด้วยนางนิธิราสองเมืองภริยาของท่านนะคะมาในชุดเจ้าเมืองอำเภอแม่ลานปรบมือให้ท่านด้วยนะคะแล้วก็นำโดยทีมป้ายนะคะจะเป็นแม่ลานเมืองเกษตรอินทรีย์นะคะชุมชนสองวิถีอยู่ดีมีสุขตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในขบวนของเราจะมีการแกะสลักเป็นของน้องๆโรงเรียนวังกว้างนะคะผลไม้ของดีเมืองแม่ลานของเราเลยนะคะ
โอ้ โหมาทั้งสวน
นำมาโชว์ในวันนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นขบวนชุมชนสองวิถีอยู่ดีมีสุขนะ ชุม
แม่ลานนะคะแม่ลาน
ชนค่ะชุมชนสองวิถีนะคะของดีเมืองแม่ลานสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะก็เป็นการตั้งใจนะคะเป็นการชุมชนสองวิถีของเราค่ะมีทั้งพุทธและมุสลิมอันนี้ก็นำมาด้วยน้องๆรำกลองยาวนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นกระบวนแห่นะคะเทียนพรรษาเป็นการถวายภิกษุสงฆ์นะคะเพื่อให้ท่านได้เห็นนะคะแล้วต่อมาก็จะเป็นขบวนของปากายันนะคะเอาบุงาซีเร่ค่ะบุงาซีเร่ อันนี้หลังจากบุงาซีเร่เราภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะประเพณีกวนอสุรอของดีบ้านเราเลยนะคะ
อาสุรา
กำนันกำลังกวนอยู่นะ
อยากชิมแล้วกำนันอยากชิม
กวนไปแล้วก็ใกล้สุกแล้วด้วยนะคะโอ้โหตามมาด้วยป้ายตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็อันนี้ก็อีกหนึ่งของดี ไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะหมาอารมณ์ดี นำทีมนะคะสุดท้ายเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีของเรานะคะมีการแจกไข่ด้วยนะคะสำหรับแม่ลานของเราขบวนแสดงเอกลักษณ์ของดีเหมือนแม่ อย่างที่บอกเป็นชุมชนสองวิถี พืชผักผลไม้ดีดีเกฮูลูมโนรา กลองยาวเด่น
เขามีการแจกไข่ด้วย
ตินวิปัสสนาขอบคุณมากค่ะ
ไข่นี่ไข่ชิมได้เลยไหมไข่ชิมได้เลยไหมคะไข่
มีแจกไข่ค่ะ
เขาเรียกว่าอำเภอนี้อยู่เป็นเนาะแจกไข่ให้กรรมการเม
สุกไหมคะ ขึ้นไปบนเวทีเลยค่ะแจกให้ท่านประธานเลยค่ะแล้วก็
แจกให้ประธานเลยนะครับ
ตอกกินได้เลยเพราะว่าเขามีไข่ไก่อารมณ์ด
ใช่ไข่นี่ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับท่านกรรมการตอกได้ตอกได้ครับตอกได้
ี กินแล้วอารมณ์จะดี
<laughs> สุดท้ายกับไก่อารมณ์ดีไก่ฟังวิทยุด้วย
ค่ะ ท่านผู้ว่าค่ะตอกเลยค่ะกินได้เลยค่ะท่านผู้ว่า
<laughs> กินได้เลยกินได้เลยนะครับ
เขาบอกมา